สวัสดีครับ ผมได้รับคำถามจากเพื่อนและก็พี่น้องประชาชนบางส่วนว่า อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมกองทัพอากาศเนี่ยจะมาดูอะไรดี ผมก็อยากจะเชิญชวนว่าสิ่งหนึ่งที่กองทัพอากาศทำก็คือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยการประยุกต์เทคโนโลยีที่กองทัพอากาศใช้งานอยู่ นั่นก็คือดาวเทียม ดาวเทียมที่สามารถจะตรวจพื้นที่ดูระดับน้ำเป็นภาพสามมิติว่าน้ำไหลไปทางด้านใดบ้างเนี่ยเอามาจำลองใส่เป็นแผนที่ก็สามารถที่จะส่งให้กับหน่วยที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ทราบว่าถ้าน้ำสูงระดับนี้น้ำจะไหลไปทางไหนก็สามารถป้องกันแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้ให้หนีจาก เหตุการณ์น้ำท่วมได้ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ดำเนินการโดยกำลังพลของกองทัพอากาศเองนะครับอันนี้ก็อยากให้มาเยี่ยมชม ซึ่งตรงนี้เราได้ส่งให้หน่วยงานต่างๆของประเทศได้ใช้ประโยชน์ไปเรียบร้อยแล้ว และอีกส่วนหนึ่งก็คือ เรามีเราเรียกว่า สวอทอนะครับศูนย์วิจัยพัฒนากองทัพอากาศและอวกาศกองทัพอากาศ ซึ่งเป็นตัวที่ที่สามารถที่จะทำงานวิจัยต่างๆ สิ่งหนึ่งที่เขามีบทบาทสำคัญปัจจุบันนี้คือกำลังร่วมมือกับภาคเอกชนภาครัฐ เพื่อจะวิจัยและก็สร้างดาวเทียม พอสร้างดาวเทียมเรียบร้อยแล้วก็จะส่งขึ้นไปวงโคจร และดาวเทียมนี้เราสามารถควบคุมได้จากภาคพื้นแล้วก็ถ่ายภาพได้ ก็จะเป็นการต่อยอดองค์ความรู้เป็นการพัฒนาบุคลากรสามารถดำเนินการได้เอง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยากจะเชิญชวนว่าลองมาเยี่ยมชม แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์และก็เรียนรู้ร่วมกัน ก็จะตอบคำถามว่าถ้าอยากจะรู้เทคโนโลยีที่สำคัญเกี่ยวกับอวกาศมาดูที่ไหนมาดูที่กองทัพอากาศครับขอบคุณมากครับ